เป็นอีกหนึ่งปีที่พวกเราได้ขี่รถไปเที่ยวเหนือกันตามภาษาเพื่อนเที่ยว โดยรอบนี้เปลี่ยนเส้นทางจากฝั่งกำแพงเพชร มาวิ่งเส้นพิจิตร แต่ตัวผมเองก็เป็นสายชิลเช่นเดิม
เอเชียแล้วครับ แต่เพื่อนหายไปหน่วยหนึ่งครับ ผมต้องรอก่อนตอนนี้ดีเลยพักรถไปในตัวนะครับ รอได้ เรื่อยๆถือว่า หลุดมาจากกรุงเทพเร็วหน่อยครับปีนี้
ก็นั่นแหละสไตล์ผม จนตกค่ำก็นัดเจอกันร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง เพิ่มพลังก่อนที่จะลุยกันหาที่พักในค่ำคืนนี้ ซึ่งที่พักคืนนี้คือบ้านเพื่อนของน้องๆเพื่อนผมที่อยู่ที่พิจิตร ส่วนเส้นทางเข้าบ้านน่ะเหรอ อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้
อ้าวทางแม่งมืดชิบหายเลยเอา ตอนนี้กู ไปไหน แล้วกูขี่ตาม จี พี เอส มาเนี่ย โอ้โห ทางมืดมาก ไม่ได้มืดธรรมดามืดมากๆนะ อ่า แล้ว จี พี เอส เอ่อ มาบอกเลยอีกหกร้อยเมตร อย่างน้อยกูก็มีเพื่อนเป็นหมา โยโหน้องหมา เอ่อเหมือนหลังนี้เปล่าวะ เออ
และผมก็มาถึงที่ ขอบคุณน้องๆที่ให้ที่พักและการต้อนรับเป็นอย่างดี ลืมตาตื่นมาตอนเช้า พร้อมกับอากาศเย็นๆ และมีข้าวต้มร้อนๆ ที่พ่อแม่ของน้องๆทำไว้ให้เพิ่มพลังก่อนที่จะเดินทางกันต่อ พวกเรามุ่งหน้าเข้าสู่พิษณุโลก เพื่อไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และกราบไหว้ขอพรพระพุทธชินราช แต่ด้วยความชิลของผมทำให้ขี่เลยวัด เมื่อมาถึงวัดผู้คนหนาแน่นมากมาย พวกเราทำได้แค่กราบไหว้อยู่ด้านนอก และออกเดินทางมุ่งสู่ภูชี้ฟ้ากันต่อ นำทางโดยเพื่อนผมเช่นเคย ผู้ที่มีประโยคประจำทริปเสมอว่า
ทางดีมีเซเว่น
ระหว่างทางขึ้นภูก็มีโค้งหลายโค้ง และวิวข้างทางที่สวยงามมากในยามพระอาทิตย์ตก แต่ที่สำคัญยิ่งใกล้ถึงจุดหมาย ก็ยิ่งหนาวสุดๆไปเลย
กูว่ากูโดนลุงหลอกแล้วว่ะ กูเคยมาสองครั้งมันไม่ใช่ทางแบบนี้เฮีย
ไอ้เหี้ยอันแรกก็ หลุมดวงจันทร์ก่อนเลยสัตว์ จุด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  ไอ้อย่างน่ากลัวไอ้เหี้ย
จบการแสดงแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ถึง ยอดไม่ยอดดิถึง <laughs> ภูชีวาแล้ว ตอนนี้กี่โมงวะ
ตอนนี้สองทุ่มสี่สอง
สองทุ่ม
สี่สอง
สี่สอง
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ เออสิบสอง
สิบสององศา
อือหือ
ยังนั่งดื่มเงาะกระป๋องอยู่เลย
เงาะกระป๋อง
อืม
<laughs> เงาะตาเสือ
อืม
<laughs> เงาะตาเสือ โอเคแล้ววันนี้ <coughs> แค่นี้นะไม่ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
นะพรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกทีครับผม
โอเค
บ๊ายบาย
ตื่นในยามเช้าก็ได้เวลาเก็บเต็นท์เพื่อเตรียมตัวลงจากภูชี้ฟ้า พร้อมลุยไปยังที่เที่ยวในจุดหมายต่อไป
หลายรายการยี่สิบบาท ของดีของอร่อย